วันนี้ผมจะฝากไว้เพียงแค่หนึ่ง สิ่งที่เป็นสัจธรรมความเป็นจริง ต้องชนคือความตาย และต้องไม่เกินกฎของศีล แม้ความโลภความโกรธความหลงมันจะสิงใจเราขนาดไหน แต่อย่าเลยกฎของศีลหรือกรรมบถสิบ นี่คืออันแรก เอาไปฝึกปฏิบัติกัน อันที่สอง ก็คือถ้า อกุศลกรรมมันเข้าจนเกิดความทุกข์ ซึ่งชื่อมันก็คืออกุศลกรรมถูกต้องว่ามันต้องทุกข์ให้ยอมรับ แล้วก็ให้เผื่อใจนิดนึงว่าเบื่อหน่ายมันไหม อันเนี้ยสำคัญ ถ้าเบื่อหน่ายเมื่อไหร่ไม่อยากกลับมาเกิดเมื่อไหร่ เริ่มถอนรากถอนโคนละ และที่สาม เมื่ออกุศลกรรมมันเข้ามากเกินไป กำลังบุญบารมีเราไม่ถึง นึกถึงพระก่อน นึกถึงครูบาอาจารย์สูงสุดของเราไว้ก่อน กำลังกุศลท่านจะได้ช่วยเราได้ นี่แหละคือที่พึ่งของเรา สามสิ่งนี้นะ วันนี้นะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆปฏิบัติ เราทำง่ายๆ สบายๆนี่แหละ เราจะนั่งสมาธิได้หนึ่งนาทีก็เอา สองนาทีก็เอา ห้านาทีก็เอาไม่เป็นไร แต่ให้ทรงอารมณ์แบบนี้ไว้ เราจะเดินจงกรมได้ เดินไปฟุ้งซ่านบ้าง สงบบ้าง ก็ไม่เป็นไร แต่เราต้องทรงใจอย่างนี้ไว้ นั่งสวดมนต์จะได้มากบ้าง น้อยบ้าง นานบ้าง ไม่นานบ้าง บทดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ได้มากบ้าง น้อยบ้าง ก็ไม่เป็นไร แต่เราต้องทรงใจของเราแบบนี้ไว้ ซึ่งเราไม่ได้บอกว่าไม่ให้ปฏิบัตินะ ต้องปฏิบัติ นั่งสมาธิสวดมนต์เดินจงกรมนี่ต้องทำ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เป็นฐานที่เราต้องมี การปฏิบัติต่างๆที่เราทำมาดีแล้วเราก็ทำของเราไป แต่ให้ทรงอารมณ์ของเราให้ได้แบบนี้ บ่อยๆ ต่อให้มันพลาดไปเผลอไป เออมันพลั้งไปก็ช่างมันไป ก็ไม่เป็นไรก็เริ่มต้นใหม่ ตั้งต้นใหม่ เขาเรียกว่าตั้งใหม่บ่อยๆ จิตของเรามันจึงจะเที่ยง ถ้าภาษาพระท่านเรียกว่าทรงอารมณ์ ทรงอารมณ์จนถึงปฐมฌานนะ คำว่าทรงอารมณ์ปฐมฌานหมายความว่า พออะไรเกิดขึ้นนึกถึงความตายเรื่องเดียว